สวัสดีครับนี่คือรายการหันหน้าเข้าหากันนะครับหันหน้าเข้าหากันเพื่อที่จะแก้ไขวิกฤตของประเทศและแก้ไขปัญหาทั้งหลายนะครับและแน่นอนนะครับเรื่องของปัญหาที่ผ่านพ้นมากับวิกฤตการเมืองกับเรื่องของเศรษฐกิจหลายๆคนมองว่าตลาดท่องเที่ยวน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการที่จะพลิกฟื้นแล้วก็นำเงินสดเข้าสู่ประเทศใช้ภาษาแบบง่ายๆแบบนี้แต่ว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าวิกฤตหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆจะเรียกความเชื่อมั่นจากต่างชาติรวมไปถึงการดูแลจิตใจของผู้ประกอบการได้ดีเพียงไร วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากผู้ใหญ่สองท่าน ท่านแรกครับท่านประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับท่านวิรศักดิ์โคสุรัตน์และท่านรักษาการนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับคุณอภิชาติสังฆอารีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ การท่องเที่ยวก็บอกว่ามันช่วยประเทศได้มากโดยเฉพาะเรื่องของเงินสด
ใช่ครับ
ผมถามประโยคนี้เลยเนี่ยเอาภาษาแบบง่ายๆสบายๆก่อนมันสามารถที่จะดึงเงินภายในเดือน2เดือน3เดือนหลังจากที่มันฟุบลงไปเนี่ยได้เลยทันทีไหม
ได้เลยทันทีครับเพราะว่าแน่นอนผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเนี่ยเข้ามาพร้อมเงินสดบัตรเครดิตมาถึงปั๊บกินดื่มใช้พักจ่ายหลายกรณี เป็นเรื่องที่ได้เงินก่อนที่จะมาด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาต้องจองก่อน
ครับ
แล้วก็ขากลับไปทุกคนก็ไม่เคยมีใครกลับมือเปล่าทุกคนต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วยก็ทิ้งเงินไว้เป็นจำนวนมากครับ
ครับ ครับแต่ว่าบางคนพอเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราแล้วเนี่ยแทนที่เขาจะมาบ้านเรา คนต่างประเทศเวลาเขาวางแผนเที่ยวเขาวางแผนกันนานบางคนเป็นปี
นาน ใช่ครับ
บางทีเขาหนีกลับไปอยู่ที่ประเทศอื่นแล้วเนี่ยวันนี้เราจะสามารถที่จะดึงกลยุทธ์แล้วบอกเขาว่ากลับมาเที่ยวเมืองไทยหรือหากลุ่มอื่นมาเนี่ยจะใช้เวลาในช่วงนี้ได้ทันนะ
แต่ละตลาดมีผลตอบรับที่แตกต่างกันในเรื่องระยะเวลาแต่บางตลาดนี่ใช้เวลาวางแผนล่วงหน้าประมาณ6เดือนถึง1ปี
ครับ
ฝรั่งยุโรปมักจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็นตลาดเอเชียจีนเกาหลีพวกนี้เนี่ยเขาจะวางแผนล่วงหน้าสัก3เดือนโดยประมาณถ้าเป็นในอาเซียนก็เดือนหนึ่งถ้าเป็นตะวันออกกลางก็อาจจะเดือนเดือนครึ่ง2เดือนโดยประมาณเพราะนั้นการดึงเขากลับคืนมาเนี่ยถ้าเขาวางแผนไปแล้วตัดสินใจไปแล้วไปที่อื่นโอเคดึงเขากลับมากลุ่มนี้อาจจะไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าต้องทำให้ เขาเนี่ยตัดสินใจได้ในตอน high season ที่เขาควรจะมาบ้านเราให้เขามองเห็นบ้านเราให้ได้
ครับแสดงว่าจุดเด่นของเรา ผมขออนุญาตถอดคำพูดออกมาก็คือว่า ทุกกลุ่มจีนเกาหลีฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเอเชียเนี่ยเราก็ดึงเขาได้ยุโรปอาจจะเลยช่วงนี้ไปก่อนแต่ว่าเราก็ยังจะมีโอกาสดึงเขาได้รวมไปถึงตะวันออกกลางด้วย
ใช่ครับเขาเป็นแฟนเก่ามาเรามานานฮะยุโรปนั้นเนี่ยเขามา 64% ของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเข้าประเทศไทยคือคนที่เคยมาแล้วแล้วชอบแล้วมาอีกรักที่จะมา
ครับ
เกือบจะเรียกว่าแม้ไม่โปรโมทก็มา
เพราะฉะนั้นถ้าพูดในแง่ดีคือ มองแบบแง่ดีจริงๆคือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็บอก เดี๋ยวรอสักพักดีขึ้นเดี๋ยวมาใหม่เมืองไทยมันก็เป็นอย่างนี้แหละพอที่จะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าเขาอาจจะคิดแบบนั้นอยู่
สำหรับบางตลาดที่
รักจริง
รักจริงหวังแต่งกันมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าตลาดที่คบกันใหม่ๆตลาดจีนแต่ตลาดจีนมาทีนึงปีละเป็นล้านนะฮะล้านสองขึ้นไปตลาดเกาหลีล้านกว่าขึ้นไปตลาดญี่ปุ่นล้านสองขึ้นไปอย่างเงี้ยสามตลาดนี้เขาตกใจ
ครับ
แล้วก็อาจจะเว้นช่วงเป็นระยะพอสมควร
ครับ
อย่างเนี้ยต้องรีบไปกระตุ้น
ครับอ่ะตรงนี้ก่อนมองในแง่ดีแต่ว่าท่าน ผมขออนุญาตเรียกท่านนายกแล้วกันนะฮะ
ครับผม
มองในแง่นี้แล้วเนี่ยเรามองส่วนที่มันเสียก่อนดีกว่า
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆผมใช้คำว่าซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นช่วงสีอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หายไปเยอะไหม
พูดถึงจำนวนหายนั้นหายไปเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าเรามาคุยกันว่าตั้งแต่ปิดสนามบินนะฮะ
ครับ
ตอนพฤศจิกาต่อธันวานะครับนักท่องเที่ยวนั้น เป็นช่วงที่ high season พอดีนะครับแต่เรายังโชคดีนิดนึงที่เรายังมีสนามบินอื่นที่รองรับอยู่นะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าตลาดของกลุ่มเอเชียเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะเข้าสู่กรุงเทพก่อน นะครับแล้วก็ค่อยกระจายไปพัทยา
ครับ
นะครับหรืออาจจะไปบางส่วนไปที่ ภูเก็ตนะฮะกลุ่มนี้จะหายไปเลยเพราะมันเหมือนปิดประตูไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่กลุ่มของตลาดยุโรปเนี่ยบางตลาด
เขาไปภูเก็ตเลย
สแกนดิเนเวียเนี่ยนะที่ว่ายังมีตัวเลขอยู่เนี่ยที่ยังเข้าอยู่เนี่ยแล้วตกน้อยมากเนี่ยก็เพราะว่ากลุ่มสแกนดิเนเวีย
ครับ
รัสเซียบางส่วนแล้วก็เกาหลีนะครับที่เขามีเครื่องเช่าเหมาลำลงโดยตรงทั้งที่ภูเก็ตแล้วก็ที่กระบี่
ครับ ครับ ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยได้ทำให้ตัวเลขเนี่ยแค่หดหายลงไปเนี่ยไม่มากนัก
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นพอดีจังหวะที่เราพอดีที่มีตรงนั้นนะฮะเพราะช่วงนี้เนี่ยมันพอดีบังเอิญไม่ได้เป็นช่วงของเขาเรียกว่าของ
ครับ
high season สำหรับตลาดเอเชียนะครับเป็นบังเอิญเป็นตลาด
ครับ
high season สำหรับตลาดยุโรปนะครับ
ก็โชคดีหน่อย
ครับแล้วบังเอิญจีนเนี่ยที่เราคาดหวังว่าจะเข้ามา สู่ประเทศไทยเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีแผ่นดินไหวนะครับ
ครับ
แล้วบวกกับที่เขามีโอลิมปิก
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เตรียมตัวที่จะ โปรโมทเข้าสู่ประเทศไทยหลังจากนั้นนะฮะก็บังเอิญมันมีเรื่องเกี่ยวกับม็อบแล้วก็มีการสลายม็อบนะครับมันเกิดขึ้นก่อนปิดสนามบิน
ครับ
ทำให้ตัวเลขนั้นมันตกหายไปโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วไม่มีการเดินทางมาถ
คึรับ
งแม้ปิดสนามบินมาเนี่ยตัวเลขนั้นจะหายไปก็ตามทีแต่ว่ามันหายไปโดยที่ว่าเขาไม่เตรียมที่จะมาอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่ามันมีการ สลายม็อบแล้วมีพรก.เกิดขึ้นมานะครับ
ครับ
ตัวเลขจริงๆแล้วถ้ามาว่ากันจริงๆเนี่ยตัวเลขบางคนจะหดหายไปเนี่ยถ้ายันไปถึงเลยเนี่ยของช่วงรอยต่อของ high season เนี่ยก็มองกันอยู่ที่ประมาณ2ล้านคนนะครับตัวเลขของตัวเงินก็อยู่ประมาณสักแสนล้านบาทที่ข่าวให้กันมาโดยตลอดเวลานะครับ
ครับประเมินจริงๆท่านนายกก็มองก็ใกล้เคียงกับตัวเลขนั้น
ครับครับก็ตัวเลขนี่อันนี้ผมเป็นคนให้เองนะ
ครับ
แล้วก็มันตรงด้วยแล้วก็ทุกสถาบันก็มองว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับตัวเลขนั้นนะฮะผมขอย้อนมาที่ว่าคำถามว่านักท่องเที่ยวเข้ามาได้นำเงินมาทันทีเนี่ยนะครับแม้ทั้งสภาหอการค้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมเป็นกรรมการอยู่ด้วยนะครับเงินเนี่ยนะก็มีการประชุมกันนะครับ
ครับ
มีการพูดกันเลยว่าสภาหอการค้านี่ยังสนับสนุนว่าให้พยายามโปรโมท เอาท่องเที่ยวเข้ามาก่อน
ครับ
นะครับ เรื่องการลงทุนต่างๆหรือว่าโรงงานต่างๆไว้ก่อน
เพราะ
เอาท่องเที่ยวก่อนเงินมาทันที
ธุรกิจเขาบอกเงินสดอันนี้มาทันทีครับ
เงินมาทันทีจะเห็นทันทีเลยนะครับถ้าสมมุติเป็นโรงงานต่างๆยังต้องมีการออเดอร์ต้องมีการผลิตอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นได้รับการสนับสนุนจากแม้ทั้งสภาหอการค้าว่าเอานักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้ก่อนอันนั้นจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นได้ทันทีครับ
ครับ ครับสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งมีการผ่อนคลายไป วันสองวันที่ผ่านมาก่อนที่วันที่เราจะออกอากาศเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ช่วยได้เยอะไหมแล้วก็ในช่วงที่มีพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยเขากังวลใจไหมในประเทศไทยถ้าเกิดสภาวะแบบนี้
มันเรื่องปกตินะครับเพราะว่าท่องเที่ยวเนี่ยนะครับถ้ามันขาดความสะดวกนะครับแล้วก็ความปลอดภัยตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีวีรศักดิ์นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชี้บ่งอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ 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 ครับ
ถ้ามันขาด2หลักนี้ไปแล้วเนี่ยแม้เราจะแต่ง มีการ เซตออกมาว่าในช่วงของปีนี้เนี่ยนะจะเป็นวาระแห่งชาติก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
นะครับมันต้องสามารถจับต้องได้ทางตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ขณะนี้นี่ก็ดีใจที่ว่ามีการยกเลิกพรก.นี้
ครับ
แต่อย่าลืมว่าโจทย์อันนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยท่านมีความตั้งใจอยู่แล้ว นะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่มีปัญหาอยู่ที่ร้อยคลิปที่พัทยานะฮะ
ครับ
ท่านประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยแค่6ชั่วโมงเอง
ครับ
พอสงบปั๊บท่านก็ยกเลิกเลยทันทีนะครับกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับท่านบังเอิญได้ให้คนเนี่ยติดต่อมาทางกลุ่มสหพันธ์ของเรานะครับแล้วมีโอกาสได้ไปพบนะฮะท่านก็ขอโทษนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นท่านไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะเพราะรู้เลยว่ามันกระทบกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างหนักมาก
ต้องกระทบ ครับ
นะครับแล้วก็รู้ว่าพรก.นั้นมีส่วนมากท่านนั้นบอกว่าขอเวลานิดหนึ่งนะครับแล้วท่านจะเปิดสภานั่นหมายว่าท่านมีโจทย์อยู่แล้วท่านต้องการให้ทุกสิ่งอย่างกลับไปที่สภานะครับให้สภาเป็นคู่ดีเบตทั้งหมดว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับจะเห็นว่าสภาที่เปิดขึ้นมาเนี่ยในวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีทั้งโพลคอนนะครับบางคนที่เสนอในสิ่งที่ดีบางคนก็แม้ทั้งเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่นะฮะมันก็เลยทำให้นักวิชาการเอ่ยภาคเอกชนเอ่ยถึงไม่ให้ข่าวว่าเรากำลังจะสมานฉันท์หรือว่ากำลังสร้างให้มันเป็นปัญหาขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอนะครับว่าทุกๆฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกันนะครับ
ครับ บางอันก็เหมือนกับตอกย้ำ สาดกระสุนใส่กัน ครับ
ถึงแม้พรก.ยกเลิกมาตามทีเนี่ยแต่ความสมานฉันท์ไม่เกิดเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะผลกระทบกับนักลงทุนและนักท่องเที่ยวจะเข้าประเทศไทยครับ
ครับสมานฉันท์แต่ว่าก่อนอื่นเราคงจะต้องสมานแผลก่อนต้องถามท่านวีรศักดิ์อย่างนี้ก่อนว่า แผลที่เกิดขึ้นจากในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามตั้งแต่จะปิดอะไรก็ตามมาถึงทุกวันนี้เนี่ย1 2 3 4มีแผลอะไรบ้างซึ่งเป็นแผลด่วนแผลลึกหรือเป็นแผลที่เป็นแผลช้ำเนี่ยณวันนี้ต้องขออนุญาตที่จะไล่เรียงมาก่อนว่าแผลที่เราเห็นออกมาจากมุมของคนไทยและสะท้อนไปยังต่างชาติมีอะไรบ้างครับ
เอาแผลตื้นๆก่อน
แผลตื้นๆโอ้
แต่กว้างก็คือว่าเรื่องภาพพจน์ มันไปเร็วมาก
ครับ
ภาพของเรื่อง6วันอันตรายในช่วงสงกรานต์นั้นเนี่ยมันถูกตอกย้ำในสื่อต่างประเทศ
ครับ
เรียกว่า ข่าวภาคค่ำของทุกประเทศเนี่ยออกหมด เพราะนั้นลูกเล็กเด็กแดงที่ไหนก็ได้ดูหมดแล้วมันกลายเป็นภาพจำแต่เป็นกว้างถามว่า ลบภาพนี้ได้เร็วไหมก็คงจะพอทำได้อยู่หรอกแต่ต้องนิ่งก่อนนะฮะถ้านิ่งแล้วประเดี๋ยวสามารถที่จะไปลบของพวกนี้ออกไปได้นั่นคือแผลกว้างแผลลึกคือเรื่องรอยร้าวในสังคมไทย ตัวนี้เนี่ย ต้องใช้เวลาแล้วก็ยังหายาสมานที่ดีๆ ต้องช่วยกันหา
ครับ
ส่วนที่3ก็คือว่า แผลที่มันแผลเก่านะครับก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่ได้รายได้ของเขาที่ควรจะต้องได้ในช่วง
หลายรอบหลายไฮแล้ว
หลายรอบแล้ว ปีที่แล้วก็ไล่มาตั้งแต่เริ่มปิดสนามบินที่3จังหวัดทั้งภูเก็ตหาดใหญ่แล้วก็กระบี่
อืม
แล้วว่าแล้วก็ตามด้วยเหตุการณ์เรื่องของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน มีการสลายม็อบแล้วก็มาปิดสนามบินใหญ่ทั้ง2สนามบิน กำลังกลับขึ้นมาดีขึ้นแล้วเชียวนะครับ
ครับ
ตอนเมษาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตัวเลขกำลังทำท่าออกมาเหมือนจะเป็นเข้าใกล้ปกติละ
ครับ
แล้วว่าแล้วก็มีการปิดอนุสาวรีย์ชัยไม่เคยปิดมาก่อนนะครับ
ฮะ
แล้วว่าแล้วก็ไปสู่เรื่องของการไปชุมนุม จนกระทั่งล้มเลิกอาเซียน summit ของผู้นำ
ครับ
ของพวกนี้เนี่ยกลายเป็นแผลติดเชื้อที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่ได้รายได้ที่เขาพึงจะได้เนี่ยเวลานี้ต้องต่อถังออกซิเจนกันอย่างเร่งด่วน
อ่า
ถังออกซิเจนก็คือว่าเขาไม่